ครับ ผมจารย์โกย คนบ้านห้วยครับ มื้อนี้ก็สิมาหายาหากินครับ ตามภาษาบ้านนอกเนาะครับเนาะ มาสอนเบิ่งว่าสิได้ฮวกบ่ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องบัดนะ เอา คุตั้งไว้นี่ก่อนเนาะครับ สอนมาก่อน สิได้บ่ครับ เอ้ย เพิ่น เป็นตาเปียกใช่ละบาดเนี่ย แม่มันน่ะ ลุยน้ำละบาดเนี่ยพี่น้องเอ้ย เลิกเส เลิก เลิก เลิกพี่น้อง บาดเนี่ย หมานมาเนาะ โอ้ ได้มาเนาะพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินก็ลำบาก บ่คือสมัยเก่า สมัยเก่าไปหาหยังก็ได้กินครับพี่น้องเอ้ย ได้หอยครับ <laughs> หอย หอย เอาไปต้มไปก้อยกินกับตำบักหุ่งแหน่ ดีเบิดครับว่าจะได้ ฮวกก็ได้นิดๆ เรียกก็บ่เป็นหรอกครับ บ่เคยสอน อ้าว อ้าว ของใหม่ละบาดนะ วิ่งก็ได้ เอ้ย ปลาหยาครับพี่น้องเอ้ย ยังได้แจกได้กินมันนะ น้ำขึ้นหลายแท้ น้ำหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ เลิกซะแน่ ตาย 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 โทษ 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 เปียกเบิดตัวเท่านั้นแล้วแนวนี้ บ่มีหญ้าไคอยู่ สิส่อนง่ายอยู่ครับพี่น้อง หาอยู่หากินไปล่ะครับ ตามวิถีอีสานบ้านนอก มันนี่แหละครับ หาอยู่หากินสิก็ได้ ได้หยังก็หากินไปล่ะครับพี่น้อง โอ้ ได้หอยครับ พอดีใส่ตำบักหุ่งครับเนี่ย ครับ หอย ได้หอยก็ดีไปแล้วครับ ของอยากของกินเฮือนละ ว่าก็ได้ เออ ไม่ไหม หนักแท้พี่น้องเอ้ย โอ้ ไปเรื่องนี้ดิ บ่เนี่ย แต่จะรอขอบแล้วครับ มันก็บ่ลึกปานใด เออ ฮวกตีนสิได้บ่ นี่นะ คือบ่มีครับ ซาตัวนะ ซาเพิ่นคือได้คักได้แน่แท้ เพิ่นสอนจั่งใดนี่แหม อยากได้กินเด้อ บัดเพิ่นสอนนะ โอ้ ได้แต่หอยแล้ววะเฮาน่ะ ของอยากของกินเบิดกันละ โอ้ พี่น้องเอ้ย เลิกสอนยากครับ สอนยาก สอนยาก นี่นะ ได้หอยครับ หอยครับ หอย คือบ่เนาะ เนาะ ได้กินสวยบ่เนาะ ผู้อยู่บ้านก็ถ่าอยากถ่ากินนำ เอาได้หอยละไปต้อนก็ได้ พี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินไปล่ะครับ ประทังชีวิตไป บ้านนอกบ้านนาเฮาก็จังซี่แหละครับพี่น้อง โอ้ ลึกซะแล้ว หยัง กบเจ้ โอ้ ออกซ้ำ แม่นไปพุ้นละครับ ตัวใหญ่ กบ ได้แมงก้องแขน นะครับ <laughs> จบแค่นี้แหละครับ หอย หาอยู่หากินไป คือเลิกแท้ครับพี่น้องเอ้ย ขี้งัวซ่อนมันนะ ปายน้ำก็บ่เป็น เหยียบหอย บาดตีนแล้วบ่บาดเนี่ย เสียว ฮ้ายก็ยังรถ มีดโกนก็บ่ปานหอยนะ ปาดตีนเร็วคือหยังนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คันน้ำหน่อยสิได้หลายอยู่ครับ ฮวกน่ะ มันหลายโพดนะ ฮวกน่ะ น้ำหลายมันหลบไวอะ น้ำเลิกคนก็ย่างไวบ่ได้ น้ำหลาย มันต้านน้ำครับ โอ้ มันหยังวะ เอ๊ะ มันไหน เหยียบหยังเนาะเนาะ โอ้ ซาตัวบ่ได้ดอกครับ บ่คือดอกเบิ่งทรงอะ นะครับ ละ พอละ บ่เป็นตาได้ครับ พี่น้องเอ๋ย โอ้ เอาเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับผม ขึ้นก่อน โอ้ น้ำหลาย